สวัสดี ก็คือตอนนี้อยู่แลกเปลี่ยน <laughs> จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงคือแบบมีคนจะมาปีหน้า
อืม
ตอนนี้แบบอยู่อินเดียนาทั้งคู่ จริงๆอยู่คนละเมืองแต่ว่า ขอ host มาเยี่ยม
Oh no.
ตายยากมากเลย primphun นั่นแหละ อันนี้คืออยู่บ้านคนนี้
ถ้าเราเอง
ก็คือจะมาเล่าว่า host เราเป็นยังไง ก็คือเรามี double เว้ยแล้วแบบ <laughs> double เป็นคนเดนมาร์ก แล้วมันแบบ วันแรกเราแบบเครียดมากเพราะมันเก่งภาษามาก เหมือนมันเป็นลูกครึ่งหลายๆภาษาแล้วแบบอยู่บ้านพูดอังกฤษอยู่แล้ว แต่คือวันแรกเราแบบพูดก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วมันพูดแบบ เร็วมากแล้วมันก็พูดกับโพสแบบเออไม่มั่นใจว่าตัวเองแบบภาษาอังกฤษดีไหม <laughs> แต่แบบมันแบบพูดเหมือนแบบปกติเพราะปกติมันพูดเนี่ยที่บ้านนั่นแหละ อันนี้ host เป็นยังไงคะ
ของเรามีพี่สาวกับมีน้องชาย พี่สาวก็เป็นคนคุยเก่ง <laughs> เขาก็เออชวนคุยแบบพาไปทำกิจกรรมนู่นนี่อะไรอย่างงี้ก็ดี น้องชายก็อืม บางทีเขาก็แบบเล่นด้วยแต่บางทีเขาก็แบบเออไม่เล่นด้วยเขาแบบโลกส่วนตัวสูงงี้ ไม่มีอะไรมาก
อืมของเราก็แบบบางคน host แบบจะดีมากแบบ รวยซื้อของให้เชฟเป็นแบบ เอาใหม่ host เป็นเชฟ
ใช่เป็น
แบบ host พาไปแบบล่องเรือดิสนีย์อะไรอย่างงี้เพื่อนเราก็มีเยอะแยะไปบาง host ก็แบบแย่มากแบบเป็นจิตนิดหน่อยก็เปลี่ยน host ได้อะไรอย่างงี้
อืม
นั่นแหละแต่ของเรากลางๆอะเหมือน host เราเขารับรอบนี้รอบที่สี่มั้งแล้วเขาเคยรับคนไทยเขาแบบ รู้ว่าเด็ก ยังไงบ้างแบบ ปรับตัวไม่ได้เขาก็แบบพยายามช่วยแต่แบบ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะแบบบ้านเราอยู่ในป่าแบบป่าแบบหลังบ้านมีกวางมีกระรอกอะไรเงี้ยแบบป่ามากแล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยในเมืองวอลมาร์ทไม่มีรู้จักปะเดี๋ยวก็ต้องรู้จักถ้าจะมาไม่มีวอลมาร์ทแบบต้องนั่งไปเมืองข้างๆคือแบบกันดารมากสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมี เมืองนี้นี่ที่นี่อยู่ดีหน่อย มีวอลมาร์ทเออ
ตอนแรก host ของเราก็แบบเป็น welcome family แบบตอนแรกเขาบอกว่าแบบเอออยู่3 อาทิตย์นะแล้วอาจจะต้องย้าย host เราก็แบบไม่อยากย้ายเพราะแบบ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้เออแต่แบบสุดท้ายก็เอออยู่จนกลับ
เออนี่เดี๋ยวได้ไปเที่ยวแบบแคนาดาอะไรอย่างงี้ ทำวีซ่า
เขาก็ไป
อืม
ก่อนกลับอะไรอย่างนี้อืม
แต่แบบเรื่อง host นี่ดวงมากๆแบบชีวิตดีไม่ดีนี่ขึ้นอยู่กับ
ใช่
host ประมาณแบบ40%30%น่ะ
อืม
ของเราจริงๆเขามีลูกสองคนแบบย้ายออกไปหมดแล้ว แต่ host เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบอยากมีลูกอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบไม่อยากมีลูกอยู่ที่บ้านเขาก็เลยแบบ ดูแลแบบไม่รู้ว่าก็ดีอะของเรา อืม
อืมของเราแบบเขารับปีแรกเขา เหมือนพี่สาวเขาอยากมีเด็กแลกเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนอยู่ เฟสแมนแล้วแบบเหมือนพ่อเขาเพิ่งมาอนุญาตตอน senior ก็คือตอนม .6 แล้วก็เป็นเรา
อันน่ะพิเศษว่ะ
ใช่
โอเคแล้วก็ จะเล่าเรื่องโรงเรียนมันคือสิ่งที่ ยากสุดสำหรับเรานะ คือวันแรก เรามาอยู่บ้าน host วันหนึ่งแล้ววันต่อมาไปรับ double อีกวันหนึ่งก็ไปเลือกวิชาเลยซึ่งเรายังมึนๆอยู่เว้ย แล้วเราแบบตอนไปเลือกเขา ต้องมีเจ็ดวิชาแนะนำทุกคนต้องลง study hall ถ้ามี เออนั่นแหละแล้วเราลงแบบ ไม่ได้คิดอะคือจริงๆส่วนมากโรงเรียนมันชอบบังคับ e history แต่ว่าเราไม่ได้บังคับแต่เราไม่รู้เราลงไป แล้วแบบ ไม่รู้เรื่องเลยแล้วเหมือนครูเราไม่ค่อยสอนแบบเปิดวิดีโอ get แล้วเหมือน get ว่าแบบแรกๆก็ฟังอะไรไม่ออกเราเรียนไม่รู้เรื่องเลยเว้ย ไม่รู้เรื่องเยอะมากแบบแต่ว่าก็ปรับไปเรื่อยๆเอาจริงมันก็ไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องหรอกแต่ว่าเลข แนะนำถ้าเกิดแบบมสี่อะ เรียนไอ้นี่ algebra สอง
อืมไม่ก็
แต่ถ้าเกิดแบบเก่งก็แบบ pre-cal
อืมใช่
มห้ามหกก็ถ้าเก่งก็ pre-cal คือรู้ป่ะคือตอนแรกอะเราปีที่แล้วเรามีเพื่อนมาแลกเปลี่ยนใช่ปะแล้วมันก็แบบเอ้ยเลขง่ายมากอะไรอย่างงี้เราก็ยังแบบไม่มั่นใจเพราะเราเป็นคนโง่เลขมากแล้วก็แบบ ง่ายสำหรับมันอาจจะแบบไม่ง่ายสำหรับเราเว้ยมันก็แบบ เฮ้ยเรียนหา x อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเอองั้นก็ได้แล้วก็แบบลงตอนแรกเราลงแคลคูลัสเพราะว่าเราเรียน pre-cal มาแล้วแต่แบบ เหมือนมันต้องต่อจาก pre-cal เราก็เลยย้ายมา pre-cal แล้วเราก็แบบทำแบบดีสุดอะคือปกติอยู่ไทยแบบ ผ่านๆตกๆอะแบบไม่ดีอะนี่แบบได้เต็มแบบอือ แต่แบบเขาบอกว่าเนี่ยก็ไม่ต้องแบบ ออกลายเยอะเพราะคนมันหมั่นไส้แบบเก่งเลข เล่าดีอีอันนั้นที่แบบ คน <laughs> อีหุ่นดีแล้วก็
แล้ว
แบบที่มันตลกตลกที่แบบหุ่นดีอะไรวะที่ผอมเลย
อ๋อเหมือนเหมือนแบบเราเรียน Algebra สองเพราะว่าเออเราขี้เกียจไปเปลี่ยนนั่นแหละ <laughs> เราแล้วมันเหมือนแบบมีทำงานกลุ่มอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนมัน เป็นแยกส่งหรือเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเรียกไม่ถูกอะ
<laughs> นั่นแหละไม่เป็นไร
เออแยกเป็นสองวงเล็บที่มันเป็นกำลังสองเราก็ต้องแยก
อ๋อแฟก factor ป่ะ
เออแยกมาเป็นสองกับ
หรือ fraction วะ
สอง อะไรเงี้ยเออนั่นแหละสักอย่าง
เออ
แล้วแบบมันก็จับเป็นกลุ่มเราคือกลุ่มละสามคนเงี้ยเราก็ไปอยู่กับกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วเราก็ทำเพราะว่าแบบเขาทำแบบเขาก็งงกันแล้วก็เลยทำให้มันเหมือนจะเป็นแบบ ให้เรียงว่าเอออันเนี้ยคำตอบคืออะไรแล้วมันก็จะเรียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วคือเราก็ทำให้เขาหมดเลยแล้วเขาก็แบบตกใจแบบเฮ้ยทำได้ไงอะแบบเขาไม่คิดว่าแบบ เราจะเก่งกันนะแบบเก่งวิชาเลข อะไรอย่างนี้แล้วแบบพอเราทำแล้วเขาแบบเหมือนคนในกลุ่มเราคนนึงเขาก็แบบพูดว่าเออเนี่ยแบบไม่ยุติธรรมเลยเธอทั้งผอมแล้วทำไมเธอยังเก่งเลขอีกอะแล้วแบบตัดภาพมาที่เขาอะไรอย่างนี้เราก็แบบมันไม่เกี่ยวกันหรือเปล่าแล้วแต่แบบครูเขาก็เลยแบบเขาก็เห็นว่าเราทำคนเดียวเขาก็เลยแบบเออให้สองคนนั้นทำใหม่แต่เราก็แอบช่วยเขาเพราะเขาก็เออทำไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้
อืม เออ เออเอาจริงเลขไม่ต้องเครียดเลยเรารอดทุกคนรอด
อืมเลขเลขไม่เครียด
อืม
อืม
อังกฤษแบบยากสำหรับทุกคนอะแต่แบบบางโรงเรียนได้ข่าวว่ามีอังกฤษที่เป็นสำหรับแลกเปลี่ยนมันจะง่ายมาก
อืม
เออแต่ว่าอังกฤษเอาจริงก็ยากอะแต่ว่า สมมุติแบบ มันจะมี freshman sophomore junior senior ใช่ปะแบบ เวลาลงอังกฤษก็ลงที่แบบ ต่ำกว่าตัวเองอะเพราะว่ามันยากอืมเราเรียนอันง่ายสุดยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อืม ก็แบบอังกฤษแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็แบบมันจะเน้นไปแบบ writing บางคนก็แบบเน้นแบบ reading เขียน essay อะไรอย่างนี้เออก็แล้วแต่โชว์
อืม
<laughs> นั่นแหละ
เออแล้วแบบบางโรงเรียนมันจะมี A 1A กับ 1B คือเหมือน วันละสี่วิชาวิชาแบบยาวๆเลยแต่ของเราเป็นวันละเจ็ดวิชา วันละประมาณแบบ45 นาทีต่อคาบ นั่นแหละแล้วเหมือนบางโรงเรียนมันดีมากมันมีวิชาที่แบบ pre-college ป่าวะที่มันแบบมีเรียน SAT อะไรเงี้ยก็ลงอันนั้นไปมันจะดีสุดเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดกลับมาเข้าคณะอินเตอร์มันก็ช่วยแบบมีเพื่อนเราลงแล้วมันแบบได้ใช้อะ อันนี้เราเรียนอะไรไม่รู้ว่าอังกฤษแบบ เรียนไม่ค่อยมีประโยชน์ <laughs> นั่นแหละ จะบอกว่าเลือกวิชาดีๆแต่ว่า ส่วนมากก็เปลี่ยนได้อะ
อืม ใช่
อืม
แต่โรงเรียนเราแบบฟิสิกส์ถ้าลงแล้วก็แบบลงทั้งปีแบบเราไม่รู้ไงแบบวันแรกเรามาแล้วแบบ counselor เขาก็แบบจัดการวิชาให้แบบเหมือนเขาก็เน้นว่าแบบเออวิทย์อะจะเอาฟิสิกส์หรือเคมีอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบถามมาหมดเลยแล้วเราก็แบบเออเอาอันนี้ก็ได้นั่นก็ได้อะไรเงี้ย อืม
แล้วปัญหาที่ทุกคนมีวันแรกๆอาทิตย์แรกๆเนี่ย คือล็อกเกอร์เว้ย มันจะ มันจะแบบยากอะแต่เหมือนเราฝึกก่อนมาคือเหมือนเรามีเพื่อน ห้องเรามีไปแลกเปลี่ยนเยอะก็แบบมันก็ซื้อมาฝึกกัน
อืม
คือมันต้องแบบหมุนแบบหมุนไปหมุนมายากมากแล้วเหมือนแบบที่เนี่ยมันเดินเรียนใช่ปะของเราระหว่างคาบมี5 นาทีแล้วล็อกเกอร์เราอะอยู่คนละชั้นกับห้องเรียนเราเว้ย เราแล้วแบบเดินขึ้นไปล็อกเกอร์เปิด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 ถ้าเกิดแบบ มันต้องมีสติตลอดเวลา ถ้าเกิดแบบเผลอนิดนึงต้องเริ่มใหม่ แล้วแบบมันใช้เวลา
อืม
นิดนึง
ใช่
มันเคยทำให้เราไปห้องเรียน late เพราะเปิดไม่ออกอะเปิดแบบสามสี่รอบแบบ เวลายิ่งลนมันยิ่งหมุนเกินพอหมุนเกินต้องเริ่มใหม่หมดเลยเว้ย
อืม
เออ นั่นแหละต้องสู้
แบบ ตรงเรื่องตรงเวลาก็สำคัญแบบตอนนั้นเราแบบมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเออ ถ้าออดปุ๊บแล้วแบบมันมีน้ำใสในห้องนั้นเราก็แบบไปเข้าห้องน้ำก่อนเงี้ยแล้วแบบ ตอนนั้นแบบออดปุ๊บแล้วเราก็เดินเข้าห้องพอดีเขาก็แบบถือว่าแบบเออได้ท่าดีไปนะ
เออ tardy คือแบบเข้าห้องเรียนช้าบางคนได้เยอะๆแบบโดน
อืม อืม
detention แบบเรียกพบมันแบบจริงจังเรื่องเวลา
อืมของเราก็แบบมีแบบ เมื่อมีถ้าสมมติแบบเกินสี่ครั้งอย่างเงี้ย วันศุกร์ ก็ต้องแบบอยู่เย็นแบบทำการบ้านทำนู่นทำนี่แบบอยู่โรงเรียนแบบประมาณต่อประมาณชั่วโมง
เออ เรา ไม่เคยโดน detention เลยแบบเพื่อนเราบางคนก็ต้องแบบ โดนกักบริเวณบางคนก็ต้อง
อืมประมาณนั้น
แยกไปกินข้าวคนเดียวไม่เข้าใจเพื่ออะไรประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเหมือน ส่วนมากมันจะมีตอนกินข้าวมันจะมี lunch A B C ก็แล้วแต่เวลาแต่แบบโรงเรียนนี้มัน ตามรุ่นปะ
ตามรุ่นว่าแบบเหมือนของเราแบบร้านบีก็มีแต่แบบเฟรชแมนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบร้านเอกับร้านซีก็จะ สุ่มๆแบบ คะคะกันไป
ของเราตามวิชา
อืม
นั่นแหละแล้วเหมือนเวลาแบบเปลี่ยนวิชาเงี้ยเราต้องหาเพื่อนใหม่อะเพราะตอนนั้นเราเปลี่ยนเลขใช่ปะแล้วมันเป็นคาบสีพอดีเราก็ต้องหาเพื่อนใหม่ แต่ว่า นั่นแหละ เออเขาตอนนั้นก่อนเรามาแล้วก็มีคุยกับรุ่นพี่อะไรอย่างงี้เขาก็แบบเนี่ย คาบก่อนกินข้าวอะก็ไปตีสนิทกับเพื่อนอะไรอย่างงี้วันแรกจะมีเพื่อนแล้ววันแล้วตอนนั้นเราเป็น study hall เว้ยแล้วมันไม่มีเพื่อนเราก็ต้องแบบ ก็ไปอะใครก็ได้ไปนั่งมันก็จะมีเพื่อนเอง
อืม
คนที่นี่เขาไม่ค่อยชีแต่แบบ อืม
ก็แบบเดินเข้าไปขอแล้วก็แบบถามถามว่าแบบเออนั่งได้ไหม
นั่งได้ไหมเออ
เขาก็ตอบว่าได้ทุกคนแหละส่วนใหญ่
เออ
ยังไม่เจอว่าแบบไม่ได้
แต่แบบส่วนมากคน ที่รับแลกเปลี่ยนอะมันจะแบบไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่ในเมืองมันจะน้อยส่วนมากจะชนบท
อืม ใช
อย่างเช่นเราแบบป่าเลยอันนี้ยังแบบมีห้าง
่ ของ ของเรายังใกล้โรงเรียนแบบประมาณห้า สามสี่ไม่สี่ห้านาทีก็ถึงโรงเรียนแล้ว
เออลืมเล่าเราแบบนั่งบัสชั่วโมงหนึ่งนั่งรถประมาณ30 นาทีเพราะเหมือนแบบเวลานั่งบัสมันต้องจอดเยอะ แล้วแบบเราตื่นแบบ6 โมงเงี้ยเช้าก็อยู่ไทยอีกอะแล้วก็แบบ นั่นแหละกลับบ้านแบบโรงเรียนเลิก3 โมงถึงบ้าน4 โมงกว่าอะไรเงี้ยเออเราแบบต้องต่อรถโรงเรียนด้วยมันไกลมากอะแบบเออ มีสองบัส
ของเราแบบพี่สาวเขาขับรถได้แล้วเงี้ยจริงๆมันขับได้ตั้งแต่อายุ
16
16เออแต่เริ่มหัดได้ตั้งแต่15อะไรเงี้ย เขาก็ขับไปแล้วเขาก็ส่งเราได้แล้วแบบเหมือนแบบเรื่องใบขับขี่อย่างเงี้ยแบบเหมือนสมมติได้ใบมามันก็ต้องมีส่วนใหญ่แบบครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะแบบให้ระยะเวลา6 เดือนก่อนว่าแบบขับได้เฉพาะแบบครอบครัวตัวเองนะแบบห้ามขับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบหลังจาก6 เดือนก็ขับได้แบบนี่พี่สาวเราเพิ่งขับคนอื่นได้ แต่แบบสมมติ ในระยะเวลาหกเดือนแบบถ้าอยากขับคนอื่นก็ต้องแบบขออนุญาตพ่อแม่ก่อนอะไรเงี้ยไม่งั้นก็แบบแย่
อืม ของเราแบบไปไหนมาไหนต้องขอพ่อขอแม่แล้วแบบของเราแบบโหดมันค่อนข้างจริงจัง
เออ
แบบจะไปไหนเชี่ย พูดไม่พอขอโทษค่ะของเราจะไปไหนมาไหนต้องแบบลงวันอะแบบมีปฏิทินไปอยู่ตู้เย็น
อืมเขาแบบถ้าสมมติไม่พ่อแม่ไม่ให้ก็คือไม่ให้อะก็แบบไม่ได้
เพราะเรามี double ด้วยต้องวางแผนแบบดิบดี ใช่ แล้วก็ นั่งโรงเรียนยังมีอีก คือแบบ มันจะแบบป่าเถื่อนนิดนึงเราแบบนั่งกินข้าวอยู่เพื่อนยกเท้าขึ้นมาแล้วแบบผูกเชือกอะไรเงี้ยเราก็ห้ามตกใจมันเป็นปกติของเขา
อืม
ไม่รู้ว่ารู้สึกมัน ไม่รู้ว่าแบบเพื่อนเราใช้นิ้วคนน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบปรับตัวไม่รู้ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นว่าแบบไม่ค่อยสะอาดนิดหน่อย
แบบเขาบางทีเขาก็ใช้มือมือแบบกินเลยอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ มันจะแบบมีหลายอย่างมากที่ตกใจ
อืม
เรื่องกินเนี่ยแหละแล้วอาหารเขาไม่ค่อยดีเราแบบแพ็คไปกินทุกวันเลย
หาโรงเรียนไม่ค่อย
มันแบบไม่รู้อะส่วนมากเด็กแลกเปลี่ยนแพ็คไปกินพอรับไม่ได้แบบโรงเรียนเรา
อะแต่เรากินเพราะเราขี้เกียจ
อืมโรงเรียนเรามีมีเด็กแลกเปลี่ยนห้าคน มันมีเรามี double เราที่เป็นเดนมาร์กใช่ปะ มีจีนมีฟิลิปปินส์มีเยอรมัน
ของเราประมาณ
แพ็คไปกินประมาณสามคน
อืม
เพราะว่ารับไม่ได้ค่ะ
ของเรามีแพ้คนหนึ่งอะแบบมีแลกเปลี่ยนประมาณ10คนก็แบบ บราซิลสเปนจีน อะไรอย่างนี้เออเขาก็แบบกินโรงเรียนกันส่วนใหญ่
อืมนั่นแหละแต่โรงเรียนเราถือว่าไม่เล็กอะพันกว่าคนนี่ก็พันกว่าคนแต่โรงเรียนมันใหญ่กว่าเพราะมันอยู่ในเมืองมากกว่า
อืม
โรงเรียนมันจะจริงจังกับกีฬามาก
ใช่
คือตอนนั้นเราจะลงกีฬาแต่แบบ โรงเรียนเราเป็นที่แบบจริงจังมากถ้าเกิดแบบเล่นๆทำไม่รับแล้วเราก็แบบไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราก็เลย
อืม
ไม่ให้เข้าบาส คือเหมือน คุยกับเพื่อนทุกคนเลยนะแบบที่อเมริกา มันจะแบบเป็นคนที่อ่อนสุดในกีฬา เพราะแบบคนที่นี่มันเล่นแบบจริงจังแบบเหมือนเขาไม่ได้เล่นกีฬาสีเหมือนเราแบบแข่งโรงเรียนเขาแบบแข่งระหว่างโรงเรียนอะ
อืม
แบบถ้าเกิดลงอะไรก็เป็นทีมโรงเรียน
อืม
แล้วต้องแบบ เพื่อนเรา double เรา double นี่คือแลกเปลี่ยนอีกคนหนึ่งที่เป็นเดนมาร์กตอนนั้นมันลงว่ายน้ำมันต้องตื่นตีสี่ไปซ้อมตอนเช้าแล้วก็เลิกเรียนก็ต้องซ้อมกลับบ้าน6 โมงอะไรเงี้ยมันจริงจังมากแบบ
อืม
ทั้ง แล้วเหมือนกีฬามันเปลี่ยนตาม season นั่นแหละถ้าเล่นก็ต้องเล่นทั้งฤดูเลย
อืม เราแบบ ถ้าจะลงก็แบบต้องไปตรวจสุขภาพก่อนแบบเอาใบ physical อะไรอย่างงี้ก่อนถึงจะเข้าได้
จริงจังมาก พูดเลยแบบ
อืม
อืมแต่ว่าควรไม่รู้ว่ามีแต่คนแนะนำให้เรา
มันดีว่าแบบมันหาเพื่อนในนั้นได้เยอะด้วย
อืมใช่ มันแบบเพื่อนสไตล์เดียวกันแบบที่สนใจอะไรเหมือนกันแล้วแบบ
เออ ก็ดีแบบแลกเปลี่ยน
เหมือนมันเป็นส่วนสำคัญของเด็กอเมริกันอะถ้าเกิดจะมา
อืม
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็กีฬาแล้วมันจะมีพวกคลับอะไรเงี้ยแต่โรงเรียนเราไม่ค่อยมี เราก็ลง art club แต่แบบมันไม่จริงจังแบบจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่แบบบางโรงเรียนก็ดีนะครับ อืม แล้วก็ แบบอะเวลาพูดถึงประเทศไทยอะ บางคนเขาก็จะแบบ คืออะไรแบบพัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือพวกเราโดนเยอะมาก ไม่ใช่แค่แบบเราสองคนแบบเพื่อน ทั่วไปเลยอะแบบดุรัด ที่เราโดนเยอะๆคือเรื่อง คนไทยกินหมาเว้ยซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นนะ เหมือนตอนนั้น มีเพื่อนกับครูถามว่าแบบเนี่ยชอบกินอะไรที่นี่ แล้วก็แบบเออชอบกินพิซซ่าอะไรอย่างงี้ก็แบบคำตอบเบเบไม่รู้จะตอบอะไรเขาแบบดูถูกแบบก็ใช่ดีอยู่ไทยก็แบบกินแต่หมา แล้วก็แบบเฮ้ยไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบกินเอานี่คนไทยเถียงหัวก็แบบเออก็ ช่างมันไม่อยากเถียง แล้วเราก็เจออีกรอบหนึ่งตอนนั้นไปเยี่ยมญาติของ host ก็แบบบ้านก็มีหมาอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเขาก็แบบเนี่ย primphun แบบทำอาหารได้ไหม ก็แบบ ไม่ค่อยทำไม่ไม่ไม่เคยทำแต่แบบ ก็ไม่ทำอะ อะไรอย่างงี้เขาแบบเออโชคดีนะไม่งั้นหมาคงแบบ หายไปพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ก็แบบ เออแล้วก็แบบไม่กินคนไทยไม่กินหมาเขาก็แบบ กิน <laughs> แล้วแบบแล้วแต่ละกันอะไรอย่างงี้
อืม แบบ
นี่ก็โดน
บางทีเขาก็แบบ ขี่ช้างหรือเปล่าแบบ
เออแบบขี่ช้างไปโรงเรียนหรือเปล่าก็แบบเออ
อะไรอย่างงี้ แต่แบบเราก็บอกว่าเออก็มีขี่ช้างแต่แบบมันสำหรับแบบท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม โดนกันเยอะอะแบบ
แล้วแบบบางทีคนที่นี่ก็แซวแรงแบบ
มาก
บางทีก็ต้องบอกเขาว่าแบบเออมันไม่ใช่นะแบบอย่างเราโดนเหมือนแบบ
อืม
มีเพื่อนเพื่อนเออเรียกว่าเพื่อนของเพื่อนแล้วกันเพื่อนของเพื่อนเราก็แบบ ชอบแซวว่าแบบเออท้องหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบไม่ท้องเหมือนตอนนั้นเราอารมณ์ไม่ดีเราก็แบบเออไม่ท้องเขาแบบถามว่าทำไมไม่ท้องล่ะ เราก็แบบเออทำไมเราต้องท้องอะไรอย่างงี้เขาก็บอกว่าแบบอ้าวก็แบบแรดนี่แบบล่านอะไรเงี้ยก็แบบ อืมนั่นแหละ
อืมเพราะคนไทยมันแบบ มีข่าวไอ้เนี่ยที่มันท้องอันดับต้นปะ
อะไรประมาณนั้น
อันดับต้นหนึ่งของเอเชียอะไรเงี้ยแล้วมันก็เวลามันรู้มันรู้แต่ด้านหลบๆป้าแบบตามข่าวมันก็
อืม
นั่นแหละอืม บางคนก็แบบโดนดูถูกอะแบบเพื่อนเราก็แบบคนไทยอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ส่วนมากเขาชอบนะเขาชอบบอกประเทศไทยแบบเจ๋งอะไรอย่างงี้
บางคน
อาหารอร่อย
อืม
อาหารไทยมีอยู่ทั่วไปที่นี่เราเจอคนไทยแบบตามร้านอาหารส่วนมาก นี่เพิ่งเจอคนรู้จักครั้งแรก คือจริงๆมันแบบญาติของญาติเราจริงๆมันผิดกฎที่แบบเจอครอบครัวรู้ใช่ป่ะคงงงว่าทำไมเอ๊ะหน้าเหมือนพี่น้องฝาแฝดอะไรอย่างงี้ทุกคน
อืม
ทุกคนที่นี่แบบคุยผิดเออผมก็คนละทรงแบบแยกไม่ออก
เหมือนกันแยกไม่ออก บางทีคนแบบเอ๊ะ
เอออยู่ไทยคนแบบคนไหนอะไรอย่างงี้
อืม
จริงๆไม่ได้แบบมีเลือดเดียวกันแต่แบบ เรียกว่าอะไรน้องของพ่อเรา
พูดดูดี แบบ
น้องของพ่อเราแต่งงานกับพี่ชายพ่อมันมินมินไม่ใช่มินมิน
อืม
นั่นแหละ
นั่นแหละ <laughs> น่าจะใช่
เออก็คือแบบไม่ใช่ญาติโดยตรงก็โอเค
อื
ก็แบบเจอได้
จริงๆบอกว่าเพื่อนก็ได้เพราะเหมือนแบบตอนนั้นเราเคยบอกพี่สาวว่าแบบเออเนี่ยมาหาญาติ
อืม
แล้วแบบแม่เขาก็แบบ
เฮ้ยญาติอะไรอย่างงี้
เหมือนเหมือนพี่สาวไปบอกแม่อย่างเงี้ยแล้วแบบแม่เขาบอกว่าแบบเออเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นแค่เพื่อนอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องปรึกษาเออาว่าแบบเออไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
AR คือคนดูแลเด็กแลกเปลี่ยน
อืม
ในเมืองอืม
ก็แบบมีอะปัญหาอะไรก็ปรึกษาเขาได้อะไรเงี้ย
ใช่ถ้าคุยกับ host ไม่ได้ถ้ามีปัญหากับ
แต่
host ก็คุยกับเขาแต่ถ้าเกิดส่วนมากคุยกับ
อืม
host โดยตรงง่ายกว่า
ส่วนมาก AR สนิทกับ host สวย
เออส่วนมาก AR สนิทกับ host เพื่อนเราคนหนึงแบบอยากเปลี่ยน
ใช่
host มากและเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า AR สนิทกับ
อืม
host และ AR เป็นเพื่อน host ทำงานที่เดียวกันแล้วเขาก็ช่วยเขาก็เข้าข้าง host get ปะ อืม
แบบถ้าไม่มีอะไรก็ลองคุยกับ host ตรงๆเงี้ยเขาก็น่าจะเข้าใจ
เออส่วนมากเขารับฟังอะเพราะส่วนมากที่เขารับเด็กเขาก็แบบอยากอยากอยากให้อยู่อะ
เราแบบ อย่าแบบเออคนไทยแบบเป็นคนที่เกรงใจเกรงใจมันก็ดีแต่แบบถ้ามากไปเงี้ยสำหรับคนที่นี่ถ้าหมดเกรงใจเขาจะหาว่าแบบเออเป็นคนขี้อายนะ แบบ ถ้ามันไม่มากไปก็แบบลองขอเขาก็ได้ไม่งั้นแบบเราจะลำบากเองอะ
อืม
แบบอืม
ใช่แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือต้องพูดเยอะๆคือทุกคนก็บอกเรามาแต่แบบมันยากอะ พอ get ป่ะว่าแรกๆพูดไม่ได้แบบมันเหนื่อยมาก
อืม แล้วแบบมันไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรอะบางที
เออมันพูด แล้วบางครั้งพูดแล้วเขาฟังไม่ออกมันก็ไม่อยากพูดป่ะแบบจะพูดแล้วแบบเฮ้ยคิดคำไม่ออกงี้ก็ไม่พูดแล้วเขาก็แบบ
มันก็เฟล
ชอบหาว่าแบบพูดน้อยเป็นคนขี้อายทั้งๆที่จริงๆแล้วพูดเยอะมากตอนอยู่ไทย
อืม อะไรประมาณนั้น
แต่เขาบอกว่ายิ่งพูดเยอะมันจะยิ่งได้ภาษาเร็ว
อืมมันก็แบบ มาแลกเปลี่ยนก็แบบเอาภาษา
ตอนนี้พวกตอนนี้พวกเราก็ยังฟังไม่ได้100 เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เดือนที่เจ
อืม
ที่เท่าไหร่ ที่
ไม่รู้ว่าอีก4
ไม่ใช่
เดือนกลับ
ที่ห้าเอออีกสี่เดือนกลับประมาณที่ห้ากว่า พูดเยอะๆก็ยิ่งได้เร็วบางคนแบบสามเดือนแรกก็ได้
อืม อืม
บางคนแบบได้เดือนที่เจ็ดได้ก่อนกลับอะไรเงี้ยแบบฟังพี่ๆมา มันก็แล้วแต่จริงๆอะ อืม นี่เราแวงโฮดว่าล่ะ นี่แบบจริงๆจะเล่าให้ฟังเรื่องหิมะ จริงๆมาเยี่ยมนี่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอ
อืม
host มาแบบเขาบอกวันเกิดขอได้อย่างหนึ่งก็เลยมาหานี้แล้วแบบ ระหว่างทางใช่ป่ะจะกลับแหละแวะไปดูหนังแล้วแบบ host เราโทรมาว่าแบบพายุเข้ากลับบ้านไม่ได้
อืม
ไม่ได้อยากกลับเท่าไหร่ก็ เข้าทางหนู
อืม
หิมะนี่แบบ มันไม่ได้ get ว่าเวลาไปเที่ยวแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหิมะ ไม่รู้ว่าคือแบบมันก็ส่วนมากเราอยู่ข้างในแต่อันนี้เราแบบ เจอตั้งแต่ตอนที่มันตกตอนที่มันเป็นน้ำแข็งอะไรเงี้ย
อืม
อยู่ยากนิดหน่อยคือบางครั้งขับรถนี้ก็ไม่ปลอดภัยอะ แบบ โรงเรียนมันจะมีหยุดเยอะด้วยเวลาหิมะตกแต่หยุดแล้วก็ต้องซ่อม
แล้ว อืม
มี make up day
เราแบบแต่บางทีแบบถ้าตกไม่หนักมากอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบ 2 hour delay อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องชดเชยมันก็ดีไป
อืมมันก็ดีกว่านั่นแหละ
ใช่
อืมแล้วแบบเพื่อนเราที่สมมติมีปัญหาเรื่องโหเนี่ยส่วนมากก็ย้ายอะย้ายได้ มีเพื่อนบางคนเราย้ายสี่ห้าโหก็ย้ายอะแบบ
อืม
เพราะว่าคิดแบบมันต้องเราต้องอยู่กับเขาตลอดอะ ถ้าไม่โอเคก็ย้าย แต่แบบแนะนำให้แก้ปัญหาก่อนถ้าแก้ไม่ได้จริงๆค่อยย้าย
อืม
นั่นแหละ มีอีกเรื่องหนึ่งหรือเมาโรงเรียนเพื่อนเรา ป่าเถื่อนมากมีคนแบบคลอดลูกที่โรงเรียนคือที่นี่มันแบบมีทุกอย่างจริงๆโรงเรียนโรงเรียนเรามีตรวจสารเสพติด
อืม
ทุกอาทิตย์อะอันนี้ก็มีปะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหรอ โรงเรียนเราแบบไม่รู้อะ เยอะอะ แบบอืม แล้ว โรงเรียน เรื่องกีฬามันมีแบบเกมทุกอาทิตย์อะของเรา
อืมส่วนใหญ่ก็มีเกม
ก็แบบไปดูเพลินๆสนุกดีหลังเลิกเรียนทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้เพื่อนมาด้วยอะไรเงี้ย
อืมได้เพื่อนส่วนมากกิจกรรมได้จากเพื่อนเพราะว่าลงห้องเรียนมันเปลี่ยนตลอดเวลาบางคาบบางคลาสกับบางคาบพูดผสมกันบางคลาสก็ไม่ได้คุยเลยเพราะแบบ
อืม
แล้วแต่ครูอย่างนี้
อืม
ครูครูนี่มีหลายนิสัยมากบางคนนิสัยคล้ายๆที่ไทยเลยแต่ก็แบบ
ใช่
แต่ครูที่นี่จะบอกไว้ก่อน เขาไม่ได้สนใจนะว่าเราส่งงานไม่ส่งงานไม่ส่งก็คือ F ในแบบช่องนั้น คือที่ไทยครูจะแบบตามเฮ้ยส่งยังอะไรเงี้ยที่นี่ไม่มี เขาไม่ได้แคร์คนที่นี่รู้สึกไม่ได้แคร์ขนาดนั้นแบบเดินผ่านกันเขาก็ไม่ได้ทักอะ
อืม
คือคนไทยรู้จักคนไหนก็ทักหมดวะ
ไม่ของเราทักแบบเจอก็แบบยิ้มไม่รู้จักก็แบบยิ้ม
ไม่รู้ว่าของ
ยิ้มสักพักนึงก็แบบไฮ ไฮ
มันแล้วแต่อะ
อืม
โรงเรียนนี้ friendly กว่านี่ไปอยู่กับมันวันหนึ่งยังอยากอยู่ที่นี่เลยโรงเรียนเราแบบ
ใช่ แบบ
คนไม่ค่อยแคร์กันงานกลุ่มโรงเรียนเราไม่มีเลยโรงเรียนนี้ยังมีเราก็แบบ
มีบ้างอืม
ของเราแบบตัวเองมากอะต้องแบบพึ่งตัวเอง
แบบ โรงเรียนเราแบบวิชาหนึ่งแบบเลขเงี้ยเขาก็เหมือนเขาก็ไม่ได้สนใจว่าส่งงานไหมแต่แบบเขาก็บอกว่าเออไหนถ้าไม่ส่งงานเกินสี่วิชาก็แบบ ไปโรงเรียนใหม่นะอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็จะมีบอกใบตามงานแต่เฉพาะวิชานี้แหละที่แบบบอก อืม แล้วมันก็จะมีแบบเว็บเช็คคะแนนว่าแบบเออทำไมอันนี้ได้
นั่นแหละ ใช่
เกรดเท่าไหร่ทำไมถึงคะแนนรวมมาได้เท่านี้แบบแล้วแบบบางทีเขาก็ให้รหัสกับ host ด้วยแต่แบบ host เราเขาแบบไม่ยุ่งอะเขาให้เราดูแลเองอะไรเงี้ย
ของเราโหดไม่ให้
อืม
ต้องแบบเช็คไม่รู้อะ
เราเช็คเอง
เออแต่มันก็ดีเช็คได้ตลอดเวลา
อืมแล้วแบบบอกหมดว่าแบบเออสายกี่ครั้งนะแบบหยุดวันไหนอะไรเงี้ยบอกหมดเลย
อืม แล้วเหมือนที่นี่มีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับโรงเรียนคือมันมี quiz บ่อยมากของเราส่วนมากมีทุกอาทิตย์มันไม่เชิงมันเหมือนสอบมันประมาณสอบอะแต่มัน
อืม
มันคือการสอบเก็บคะแนนนิดเดียวอะไม่ใช่อืม
อืม
แล้วเหมือนแบบ เราทำไม่ค่อยได้แต่ก็แบบมันก็มีคะแนนส่วนอื่นคะแนนในห้องคะแนนแบบฝึกหัดอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่ต้องเครียดมากคือ เทอมแรกเราเครียดกับโรงเรียนมากเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากลับ ไทยไปจะใช้เกรดหรือเปล่าแต่รู้สึกไม่ต้องใช้มั้ง คุยกับพี่ๆแล้วแต่แบบก็ตั้งใจเรียนอะเพราะว่าของโครงการเราบอกว่า ถ้าเกรดต่ำกว่า C อะมีโอกาสถูกส่งกลับ
อืม ใช่
ก็ตั้งใจเรียนแต่แบบไม่ต้องเครียดขนาดนั้นแบบต้องได้ A ต้องได้ A อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องขนาดนั้นเพราะตอนนั้นเราทำตอนแบบเทอมแรกแบบ กลับบ้านอ่านหนังสือมานั่งแปลไม่ต้องขนาดนั้นอะเพราะตอนนี้เราปลงแล้วอะชิล
อืม
วิชาก็เลือกที่แบบ ต้องใช้บางคนที่เรียนสายวิทย์นะ เพื่อนบางคนเขาเล่ามาต้องลงวิทย์สองตัวอะไรเงี้ยก็ต้องคุยกับโรงเรียนเพราะว่าบางครั้งต้องเอาเกรดกลับไปโอนเป็นเกรดไทยเป็นหน่วยเกรด ของเราอยู่สายคำนวณกันก็บังคับเลขอังกฤษ
อืม
เลขอันหนึ่งอังกฤษอันหนึ่งก็ต้องแล้วแต่โรงเรียนด้วยจริงๆเกรดมันไม่ได้ใช้แบบขนาดนั้นอะ มันก็เอาไปโอนหน่วยกิตเฉย
เราแบบโรงเรียนบางทีเขาก็มีแบบ extra credit ให้เงี้ยแบบไปถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์แล้วเอามาโชว์เขาหรือไม่แบบตอนเย็นวิชาเลขอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบแบบฝึกหัดมาให้ทำแบบถึงไปอย่างเงี้ยก็ได้สองคะแนนแล้วทำถูกก็ข้อละคะแนนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเอามาเพิ่มเออมันก็ดีอะแบบ
ๆอืม
อืมมันก็ช่วยเกรด
โรงเรียนเราไม่ค่อยมี โรงเรียนเราไม่ค่อยมี extra credit แบบส่วนมากเขาจะให้บริจาคของก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนแต่แบบ
อืม
เขาอยากได้เออก็บริจาคก็ได้คะแนนเพิ่ม
อืม
อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เออโอเคถ้ามีอะไรก็
อืม
คอมเมนต์ปรึกษาอะไรได้ถ้าตอบได้จะตอบ
อือหือโอเค
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
โชคดี
ย